Organizing Experience at the Early Childhood Level Kindergarten two Teacher Subject ดาวเรือง สิทธิเสนา Acting Captain นพรัตน์ พรหมณี School Director Lecturer ละออง พรหมณี School Manager Kindergarten บ้านฟ้าใส School Office of the Private Education Promotion สุราษฎร์ธานี Province บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชา English Practice Unit สิบสอง จังหวัดของเรา เรื่องอักษร R และคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร R Activity แบบฝึกหัดชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ และเสริมทักษะ แบบฝึกหัด คือการนำความรู้นะคะจากการอ่านการเขียนที่เรียนมาแล้ว มาตอบในแต่ละแบบฝึกหัด เพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ ทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนของแต่ละคนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้ เพื่อให้เด็กนำความรู้จากการอ่าน การเขียนอักษร R และคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร R มาตอบในแบบฝึกหัดได้
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูมีวิธีการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อนักเรียนมาเพียงหนึ่งชื่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ Hello everybody, may I introduce myself? ปาริสาจันใย Nickname is น้องปิน I study kindergarten two. Teacher Classroom ดาวเรือง สิทธิเสนา I study kindergarten บ้านฟ้าใส School at Sub District Group District กาญจนดิษฐ์ Province สุราษฎร์ธานี เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูแมงมุมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆ ได้ทำกันด้วยค่ะ เด็กๆ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เล่มสีฟ้าแบบนี้ เปิดไปที่หน้า page thirty-four page thirty-four หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ เด็กๆ คะ เรามาฟังคำสั่งกันเลยนะคะ เด็กๆ ดูภาพผู้ว่าราชการจังหวัดออกตรวจพื้นที่ เยี่ยมทุ่งนาของชาวบ้านและฝึกเขียนอักษร R และอ่านออกเสียงคำศัพท์ ผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีน้ำตาลนะคะ ผูกเนคไทด้วย ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ส่วนเสื้อสีแดงนะคะ ผู้หญิงก็คือเจ้าของนานั่นเอง เอาละค่ะเด็กๆ เรามารู้จักคำศัพท์คำที่หนึ่งแล้วนะคะ คำที่หนึ่งตรงนี้ก็คือคำว่า rice rice ก็คืออะไรคะ ข้าว เก่งมากค่ะ ต้นข้าวนะคะที่อยู่ในนานะคะ ออกรวงสีเหลืองทองเลย ต่อไปคำที่สองนะคะคำว่า road road ก็แปลว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ถนนนั่นเอง ต่อไปคำที่สามนะคะ red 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 ก็แปลว่า ใช่แล้วค่ะ สีแดงนั่นเอง ผู้หญิงคนนี้ที่สวมเสื้อสีแดง ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดด้านล่างกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพต้นข้าวนั่นเอง ข้าวภาษาอังกฤษก็เรียกว่าอะไรคะ rice rice ข้าวนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเติมอักษรอ๋อให้เด็กๆเขียนอักษร R ตามรอยประนะคะ ตามดินสอตรงนี้เลย อักษร R ตามรอยประ ส่วนคำที่สองนะคะ ภาพอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ road road นะคะ ก็คืออะไรคะ ถนนนั่นเอง ให้เด็กๆเขียนอักษร R ตามรอยประนะคะคำว่า road road ก็คือถนนนะคะ ต่อไปคำที่สามภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพเสื้ออ่าเสื้อสีแดงนะคะ สีแดงภาษาอังกฤษก็คือ red red สีแดงนะคะ ให้เด็กๆเขียนอักษร R ตามรอยประตรงนี้นะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย เด็กๆ คะ ให้เด็กๆ เปิดหนังสือหน้าที่ page ninety-seven page ninety-seven หน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ แบบฝึกหัดชุดเสริมทักษะค่ะ เด็กๆ คะ เปิดไปที่หน้า page ninety-seven หน้าที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วใช่ไหมคะ เรามาฟังคำสั่งกันเลย เด็กๆ ไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญในจังหวัดกับพี่โตและขีดกากบาทนะคะ ทับภาพสถานที่สำคัญประจำจังหวัดที่มีอักษร R ซ่อนอยู่จำนวน ห้า ตัว และเขียนอักษร R ตามรอยประนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่สำคัญในจังหวัดราชบุรีนะคะ เด็กๆ เริ่มออกเดินทาง มาแล้วนะคะ เดินทางตรงนี้ แวะสถานที่แรกเลย โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลมีอักษร R ไหมเอ่ย มุมด้านซ้ายมือของครูนะคะ ใช่อักษร R ไหมคะ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ กากบาทได้ไหมเอ่ย ไม่ต้องการนะคะ ต่อไปมุมด้านขวามือของคุณครูใช่อักษร R ไหมคะ ไม่ใช่ อ่า ตรงกลางใช่อักษร R ไหมเอ่ย ไม่ใช่ ไม่ต้องการนะคะ ต่อไปเดินทางต่อไปเลย เอาขึ้นไปด้านบนดีกว่า อ่า สถานที่ตรงนี้ก็คือศาลากลางจังหวัดนั่นเอง ใช่อักษร R ไหมเอ่ย ด้านซ้ายมือของคุณครู ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องการนะคะ ส่วนด้านขวามือใช่อักษร R ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ต้องการนะคะ เราก็ขับรถย้อนกลับมา ไปเที่ยวตรงนี้ดีกว่า อ่า รถคันสีแดงนะคะ จอดตรงนี้เลย อ่า ตรงที่รถคันสีแดงก็คืออักษร R มีไหมคะ ด้านบนหลังคาเลย มีไหมเอ่ย ถ้าใช่ก็ให้เด็กๆกากบาทเลยนะคะ ต่อไปด้านล่างนะคะ ด้านล่างซ้ายมือของคุณครูมีอักษร R ไหมคะ ถ้าใช่ก็ให้กากบาทเลยค่ะ ส่วนมุมขวามือมีอักษร R ไหมคะ ใช่อักษร R ไหมเอ่ย ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องการนะคะ มาเลยขับมาต่อไป มาที่ตลาดกันบ้าง ที่ตลาดมีอักษร R ซ่อนอยู่ไหมคะ ถ้ามีนะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องการนะคะ ตรงกลางใช่อักษร R ไหมเอ่ย ไม่ใช่อักษรตรงกลางไม่ใช่ อักษรมุมขวามือของคุณครูใช่อักษร R ไหมคะ ถ้าใช่ก็ให้กากบาทเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆหาเจอกันไหมเอ่ย ถ้าหาเจอแล้วก็กากบาทเลยได้เลยนะคะ ต่อไปส่วนด้านล่างนะคะก็เป็นอักษร R ตามรอยประนะคะ เราก็ได้ฝึกเขียน คัดเขียนในลายมืออักษร R ตามรอยประกันไปแล้วนะคะ ส่วนด้านล่าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ให้เด็กๆลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ เด็กๆคะ คุณครูก็มีคำถามหลังสอนมาถามเด็กๆกันด้วยค่ะ เอ จะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรนั้น เรามาฟังคำถามกันเลย คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร R มีสี่คำอะไรบ้างคะเด็กๆ พร้อมแปลความหมายให้ถูกต้องด้วยนะคะ เด็กๆ รีบตอบกันเลยนะคะ ติ๊กตอก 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 เอ เด็กๆจะตอบถูกกันไหมเอ่ย คุณครูว่าเด็กๆตอบถูกแน่นอนค่ะ สี่คำง่ายมากเลยค่ะ เด็กๆตอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาฟังเฉลยกันเลย คำที่หนึ่งนะคะ one rice rice แปลว่า ข้าวนั่นเองค่ะ มีคนตอบถูกใช่ไหมคะ ตบมือตัวเองดังๆเลย very good ต่อไปนะคะ number two คำที่สองกันบ้าง red red สีแดง มีคนตอบถูกอีกแล้วค่ะ Clap your hand เยี่ยมมากๆค่ะ ต่อไป number three คำที่สามนะคะ road road ดูคำแปลกันเลยค่ะ ถนนนั่นเองมีคนตอบถูกอีกแล้วค่ะ very good number four คำที่สี่นะคะ rabbit rabbit ดูเฉลยกันเลยค่ะ กระต่ายมีคนตอบถูกอีกแล้วค่ะ Clap your hand เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยอักษร R กันด้วยค่ะ มีสี่คำด้วยกันนะคะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องทบทวนบ่อยๆค่ะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ เด็กสามารถนำความรู้จากการอ่าน การเขียนอักษร R และคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร R มาตอบในแบบฝึกหัดได้ ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูประจำวิชาด้วยนะคะ เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อความที่คุณครูแสดงความคิดเห็นให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ